ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนำผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการออกรับฟังปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของประชาชน พร้อมให้ส่วนราชการแบ่งคณะลงพื้นที่เยี่ยมเยียนมอบสิ่งของให้กับครอบครัวที่ต้องได้รับการช่วยเหลือของพื้นที่อำเภอพนมทวน ในกิจกรรมแก้จนโมบาย ตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ในการออกหน่วยจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนครั้งที่ 3 ปี 2565 วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 10 นาฬิกา ที่ที่ว่าการอำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี นายจิรเกียรติ ภูมิสวัสดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนครั้งที่ 3 ประจำปี 2565 พร้อมด้วยนายชำนาญชื่นตา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายปกรณ์ กันวลี ปลัดจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวเขมิกาประเสริฐสม ผู้แทนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วม โดยมีนายวันชัยศรีวงศ์ญาติดี นายอำเภอพนมทวน หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำชุมชนในท้องที่ ให้การต้อนรับ พร้อมรายงานสภาพปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการในพื้นที่อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี โดยที่ทำการปกครองจังหวัดกาญจนบุรีได้ออกหน่วยจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนครั้งที่ 3 ประจำปี 2565 เพื่อรับทราบปัญหาและอุปสรรคในพื้นที่ และในส่วนราชการได้ชี้แจงประเด็นปัญหาความต้องการของประชาชน และแนวทางการแก้ไขปัญหา รวมถึงการประชาสัมพันธ์กิจกรรมของหน่วยงานต่างๆที่จัดขึ้น เพื่อให้ผู้นำชุมชนไปประชาสัมพันธ์กับประชาชนให้เกิดการรับรู้ พร้อมนำสิ่งของอุปโภคบริโภคไปมอบให้กับประชาชนผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่อำเภอพนมทวน สำหรับในพื้นที่อำเภอพนมทวนมีสภาพปัญหาที่ต้องการขอรับการช่วยเหลือได้แก่ ด้านน้ำอุปโภคบริโภค ในพื้นที่ตำบลดอนตะเพชร มีปัญหาขาดแคลนน้ำ เนื่องจากอยู่นอกเขตชลประทาน และต้องการระบบน้ำประปาเข้าไปในหมู่บ้าน มีการของงบประมาณแต่ยังไม่ได้รับการจัดสรร ส่วนในพื้นที่ตำบลหนองโรงมีระบบประปาแล้ว แต่ต้นทุนน้ำไม่เพียงพอ ต้องนำน้ำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนโดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้งด้านการจราจรในถนนในเส้นบ้านหนองกระทุ่ม ตำบลหนองกุ่ม เนื่องจากเป็นพื้นที่คอสะพานไม่มีสัญญาณไฟจราจรทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง จึงต้องการให้มีการปรับปรุงเพื่อลดอุบัติเหตุ และด้านเอกสารสิทธิที่ดินเนื่องจากที่การออกสำรวจแล้วมีที่ดินบางส่วนได้รับเอกสารสิทธิ์ แต่ส่วนใหญ่ยังไม่ได้รับ จึงขอให้ดำเนินการในส่วนที่ดินที่ยังไม่ได้ดำเนินการเพื่อที่ประชาชนจะได้ประโยชน์ ซึ่งปัญหาดังกล่าวทางส่วนราชการได้ออกมาชี้แจงแนวทางการแก้ไขดังนี้ด้านน้ำอุปโภคบริโภคได้มีการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง โดยขณะนี้มีการขุดพบแหล่งน้ำใต้ดิน โดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้ทำการสูบน้ำกระจายไปยังพื้นที่ต่างๆที่ขาดแคลนน้ำ และอยู่ระหว่างดำเนินการกระจายน้ำส่งไปยังอำเภอใกล้เคียงที่ต้องการใช้น้ำด้วยเช่นกัน หากดำเนินการแล้วเสร็จจะสามารถแก้ปัญหาดังกล่าวได้ ด้านปัญหาการจราจรได้มีการดำเนินการติดตั้งหลักนำทางแบบล้มลุก ติดตั้งป้ายแจ้งเตือนผู้ใช้รถใช้ถนน ทำเครื่องหมายบนผิวจราจร ตีเส้นจราจรให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนมีนาคม 2565 นี้ ส่วนการติดตั้งไฟจราจรจะต้องมีการสำรวจความต้องการ หากตรงตามเกณฑ์ก็สามารถติดตั้งได้ ส่วนเรื่องปัญหาที่ดินทางสำนักงานที่ดินจังหวัดกาญจนบุรีจะส่งหนังสือไปยังส่วนกลางในการส่งทีมมาสำรวจพิสูจน์สิทธิที่ดิน และดำเนินการพิจารณาออกเอกสารสิทธิ์ต่อไป จากนั้นได้แบ่งส่วนราชการออกเป็น 11 คณะ ลงพื้นที่มอบสิ่งของเยี่ยมเยียนและให้การช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายได้แก่ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส ผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการและกลุ่มเป้าหมายที่ตกเกณฑ์รวมจำนวน 46 ครัวเรือน ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของการขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของรัฐบาล โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี โดยผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้มอบหมายให้นายปกรณ์ กันวลีปลัดจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวเขมิกาประเสริฐสม ผู้แทนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีลงพื้นที่นำถุงยังชีพและเงินช่วยเหลือ จากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีไปมอบให้กับกลุ่มเป้าหมาย ที่ตกเกณฑ์ตามข้อมูล TP Map พร้อมด้วยนายวันชัยศรีวงศ์ญาติดีนายอำเภอพนมทวนหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ ซึ่งได้ลงพื้นที่จำนวน 3 ครัวเรือนได้แก่นางยินซับมิตรอายุ 70 ปี นางบัวลอยเกิดสิริอายุ 78 ปี และนางจูแก้วตามสาม อายุ 85 ปี โดยส่วนใหญ่จะมีปัญหาในเรื่องสุขภาพ จะช่วยเหลือด้วยการพาไปพบแพทย์ สนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ยังได้สอบถามปัญหาความต้องการให้ผู้นำชุมชนเข้าไปติดตามช่วยเหลือต่อไป
ไปแต่ละครั้งนะครับ ไปในนามอำเภอเลยนะครับอานิสงส์ของการออกจังหวัดเคลื่อนที่ในครั้งนี้นะครับ ไม่ใช่ว่ามาพูดกันอย่างนี้นะจนบ้างรวยบ้างอะไรก็อยู่ในก็ มีคำสั่งที่ชวนตกใจนิดนึงนะครับท่านนายอำเภอ พวกที่ตกเกณฑ์เหล่านี้ถึงบ้านเลย ไปพูดไปคุยนะครับ ก็ สังสรรค์กันหน่อยโดยการเตะฟุตบอลนะครับ เรื่องแรกนะครับเรื่อง
ระหว่าง ไม่ได้ เข้ามา
ครับ ก็ได้ขับเคลื่อนตั้งแต่ปี 62 นะครับให้
ไปแจกจ่าย ที่พักที่รับน้ำของชาวบ้าน
เป็นที่สังเกตนะคะกับผู้ใช้ถนนว่าตรงเนี้ยถึงทางแยกเหตุบ่อยครั้งโปรดระมัดระวัง ซึ่งเป็นป้ายเตือนนะคะ
เกณฑ์นะครับตกเกณฑ์ใน ข้อมูลของร่วมกันนะครับในระหว่างส่วนราชการต่างๆ คงจะใช้ข้อมูลเดียว
ในการ ซ่อมแซมบ้านนะครับซ่อมสร้างซ่อมแซมนี่แหละบ้านให้กับที่อาจจะเดือดร้อนนะบ้านไม่มั่นคงแข็งแรงไม่ปลอดภัยนะครับทางปีนี้
ทั้ง 11 ทีม ในการที่จะ นำ
รถไฟฟ้านะ เขาไม่ได้มาตัดนะป้านะเดี๋ยวป้าไปบอก ที่นี่รถไฟฟ้าเขาเข้ามาแล้วไม่ใช่เหรอเขาบอก
เขามาทำเมื่อวานเปลี่ยนคัทเอาท์ ไปรักษามาการรักเขาไป100กลับก็100ค่ารถ อยากให้ช่วยเหลือในการรักษาแล้วก็
ก็คือเขาไม่จ่ายตังค์ ก็คือจ่ายตังค์ก็กลับมาเหมือนเดิม
ได้รับแจ้งมาที่เนี่ย ป้าบอกกับทีพี่เลี้ยงไปว่าบ้านเนี้ย
3,000 บาทนะคะ ขออนุญาตถ่ายรูปไปนะคะ
ยกเลยพี่มันเอียง
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เชิญเชิญ เหงาไหม ไม่เหงา เรามีลูกกี่คนล่ะ
เกิดพศ
3 คน ไปไหนหมดแล้ว
โอ้โหอันนี้แอร์ชั้นนะ
ได้ผัวได้เมียก็
ได้ผัวได้เมีย
ได้ผัวได้เมียเขาทิ้งยายเลย
ข้าวกิน แล้วก็ล้าน มั่งลูกมั่งเอา ใจมันสาวเราได้
แล้วเดินไปเที่ยวไกลสุดได้ถึงที่ไหนเงินก่อนนะแล้วเดี๋ยวได้เก็บแล้วเดี๋ยวได้คุยกันต่ออ่ะ
มีกระเป๋าใส่เปล่า มีกระเป๋าใส่
โอ้อายุยืนจัง
อันนี้ยายต้องการ นายคะนายคุยกับป้าก่อนไหมคะ ยายอยู่ดูแลไม่อยู่กับลูกนะ
เป็นลูกสาว
นี่แล้วกันนะ ว่าอาจจะประสานกับรพหรือไม่งั้นก็